สวัสดีครับ ผมบิววันอนันท์ทองวันครับ เป็นผู้กำกับหนังสั้นเรื่องเพียงพอใจครับ เพียงพอใจเป็นหนังสั้นที่เล่าถึงที่มาของความสุขว่าสุขนั้นอยู่ที่ใจซื้อไม่ได้ด้วยเงินครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามชมผลงานของพวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราไปถ่ายทำกันไกลถึงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รับรองว่าได้ภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อาทิตย์นี้แกว่างปะ
ว่างอย่ะ
ฉันน่าจะชวนไปงานวันเกิด งานเนี้ยฉันทุ่มไม่อั้น
ไอ้ได้มันก็ได้นะ แต่ว่าแต่แกเธอไหนว่าต้องมีโปรเจกต์กลุ่มส่งก่อนจบไม่ใช่เหรอ
เออใช่ ฉันลืมไปได้ไงอ่ะ แต่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันน่ะจัดการเองสบายมาก อย่าลืมมาแล้วกัน ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันน่ะมีบริหารดีอยู่แล้ว เธอต้องมาให้ได้นะ ไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้
เห็นไหมเจ๊บอกแล้ว
แต่ว่าฉันจ่ายค่ามัดจำไปแล้วว่า เห็นใจฉันหน่อยสิแก
แกก็เห็นใจเขาหน่อยนะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเองหยวนหยวนกันไปนะ นะนะนะ
งั้นฉันให้สัก สามพันเลย พอไหม
สามพันพออยู่แล้ว
อุ้ยเจ๊
เจ๊
แกก็เลิกทำนิสัยอย่างนี้สักทีเถอะ ชอบเอาเงินซื้อทุกอย่างอะโลกมันไม่ได้หมุนอยู่รอบตัวแกตลอดเวลานะ ยังไงแกก็ต้องไป
เมื่อไหร่จะคุยเสร็จสักทีเนี่ยเจ๊หิว
ไม่ไป ยังไงฉันก็ไม่ไป
ต้องไป ยังไงแกก็ต้องไป
ฉันบอกว่าไม่ไปไง
ต้องไป
ก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปไง ยังไงก็ไม่ไป นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย
บ้านหนองอีแกบ ที่บันทึกความสุขของพวกเราไงล่ะ
สุขกับผีนะสิเจดูอากาศสิร้อนจะตายขนาดเนี้ย
หืมพลอย เดี๋ยวเธอก็จะรักที่นี่
ฉันบอกให้เอารถมาตั้งแต่แรก
อากาศดีจังเนาะเจฟินมา
แล้วเนี่ยเราจะเข้าหมู่บ้านกันยังไงเนี่ย
กเลย
เดี๋ยวรถก็มา
จะบ่นอะไรนักหนา นู่นไงรถมาพอดีเลย วีล่อด้วยอ่ะล้ำมากอ่ะ เดี๋ยวไปถามเขาเถอะอย่าให้โชเฟอร์รอนาน
ไปบ้านหนองอีแกบจ้ะ
ไปไปไปคุณโชเฟอร์
ไปไปไป
ฉันฝากจดบันทึกด้วยนะพลอย
เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจ๊รอด้วย เจ๊เจ๊รอด้วย เจ๊รอด้วย มาไม่ไหวแล้วนะ
หอย
คนหล่อเลยอ่ะ
ไปดูดิผีเสื้อบินตามอ่ะ
Love you ผู้ชายเหรออยากได้อยากได้มีเบอร์ไหมคะ ว้าว
บ้าผู้ชายอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ถึงแล้ว แล้วเหรอ โอ๊ย แกช่วยหยุดหน่อยเซ
โอ้ยของของแกแกจัดการเอง
เอ๊ะ
ไม่แล้วไปเถอะ
เดี๋ยวสิมาขอบคุณก่อน
ไปไกลไหมครับพี่
เอ๊ะเราเข้าไปอีกใช่ไหมคะ แก
อะไร
เดินดีๆเซ
บ๊ายบายค่ะลุง
เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วล่ะ
อีกนานปะคะ
ไม่นานอยู่ตรงนู้นเอง
เข้าไปลึกใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ลึกหรอก ถึงแล้วบ้านฉัน
โหย บ้านน่าอยู่จังเลยอ่ะในที่สุดก็ถึงสักที
โหถึงสักที น่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องอยู่สิ ร้อนจังเลยอ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
โอ้โห ที่นี่เหรอที่เราจะอยู่กันน่ะ
อืมใช่ อืม
อะไรอ่ะเนี่ยเหรอน้ำที่เราจะใช้ดื่มอ่ะ
ใช่ อันเนี้ยเป็นน้ำฝนเลยนะ คนที่เนี่ยเขาใช้น้ำฝนทั้งกินทั้งอาบ
ไม่ ไม่รู้สะอาดหรือเปล่าอ่ะ
สะอาดสิ น้ำฝนนะเป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์มากเลยรู้ไหม คนเฒ่าคนแก่เขากินมาตั้งแต่โบราณโบราณนะยังไม่เห็นเป็นไรเลย ลองกินดู ลองดู เป็นไง สดชื่นไหม
อืมก็ ก็ดี อืมก็ใช้ได้อะเธอลองกินบ้างสิ
สดชื่น
เด็ก
ไงแจ๊
ไงเจ๊
ๆเด็กว่าชุดเนี้ยเจ๊เลิศปะ
เลิศมากว่าแต่เจ๊จะไปไหนเนี่ย
เลิศมาก
ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เจ๊จะไปทำประโยชน์ดีๆให้กับคนที่นี่ไงล่ะ
โอ้โห ก็เธอดีมีคุณภาพ
แน่นอนเจ๊กระเทยมีชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
จ้า
เอ้าเร็วๆไปแต่งตัวจะได้ไปด้วยกัน
โอเค
ไม่ไปไม่ได้หรอเจ๊
นี่เปิดหูเปิดตาทำประโยชน์ดีๆให้กับที่นี่เขาบ้างเซ โน่นห้องนอนเชิญค่ะ
ไปก็ได้
เป็นไรอ่ะ
เจ๊เอาอยู่อ่ะ
ตาเอง คำว่ารักอะสะกดยังไงนะ
ฮักแต่บ่แม่นก่อ
โอ้แล้วคำว่าคิดถึงล่ะ
คิดฮอด
คิดถึงมาก
คิดฮอดหลายหลาย
ๆแล้วคิตตี้สวยมากๆล่ะ
เจ้างามคักคัก
คิตตี้สวยโคตรโคตร
เจ้างามฮอดจ้า
โอ้แล้วรักคิตตี้จนงงหัวไม่ขึ้นล่ะ
ปากฮักเจ้าทักจีจมขี้ควาย
อืมแล้วคำว่ากุจิอ่ะมันแปลว่าอะไรหรอ
ถ้าอยากจะฮู้ว่าเป็นจังใสก็ลองเบิ่งดูในกระจกสิ
อุ้ย สวยอ่ะดูดิ
มากเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยมาถ่ายรูปกัน
มา โอเคไป
โอเคไปเร็ว
เฮ้ยดูตรงนู้น
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยฉันชอบอ่ะ
เหม็นน่ะ
เหม็นมากแกอะไรอ่ะ
หมูมีเป็นใหญ่กว่านี้เยอะ
เหม็นมากเลยไม่รู้ว่าเราบริโภคไปได้ไง
โอ้แล้วคนมาว่าฉันเป็นหมูได้ไงดูสิฉันหุ่นจะเพียวกว่ามันตั้งเยอะ เอ๊ะอีนี่เดี๋ยวแม่
ไหนลูกมามา ไปไหนกันหมด เอ้าพี่เจ๊ มันนอนทำไมตรงนี้เนี่ยตื่น
อืมจะนอนไม่ยุ่ง
โอ้ยนี่พลอยไปไหนเนี่ย
ฮัลโหลค่ะพ่อ
ว่าไงลูก
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้พ่อไม่ว่างอ่ะลูก มีอะไรสำคัญไหม
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นพ่อทำงานของพ่อเถอะ
ลูกอยากได้อะไรหรือเปล่า พ่อจะส่งเงินให้ใช้นะ แค่นี้ก่อนนะ พ่อมีงานด่วน
หนูไม่อยากได้อะไร หนูแค่คิดถึงพ่อ วันนี้วันเกิดหนู หนูอยากให้พ่อกลับบ้านมาบ้าง หนูคิดถึงพ่อ
ฝนสาเมื่อคราดอกคูณโรยแล้ว โอ้น้องแก้วแวว
เสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้
เสร็จแล้
ว
ว วันนี้อากาศดีจังเลยแก
ฉันง่วงอ่ะเต้
แล้วเมื่อ
คิตตี้ ฉันพี่อ่ะ
อ้าว วันนี้จะไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
จัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
รู้สึกดีใช่ไหมทำบุญในวันเกิดอะสุขสันต์วันเกิดนะแก
สันต์วันเกิดนะ
ขอบใจนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าข้าวเนี่ยกว่าจะเราจะได้กินเนี่ย เราต้องผ่าน
ฉันชอบพริกขี้หนูเหม็นขี้หมูมากดอก มันกินสดๆได้ปะเนี่ย
ได้ลองกินเลย
ไม่เอา
ได้พบกับความสุขเปี่ยมล้น แค่เติมเต็มด้วยความพอเพียงก็เป็นชีวิตที่ไม่คิดมากมายไม่ต้องเดือดร้อนอะไร แค่นี้มันก็พอแล้ว
นี่ไงเจ๊ติดได้แล้ว
เฮ้ยเจ๊ทำเป็นด้วยเหรอ
แหมฉันก็เคยเรียนรอดอมานะ
ความพอเพียงก็เป็นชีวิตที่ไม่คิดมากมายไม่ต้องเดือดร้อนอะไร แค่นี้มันก็พอแล้ว
ฉันหนาวอย่าแกล้งฉันได้ไหมอุ๊ยโป๊
โอ้ยสวยจัง
สวยมากเลย
เห็นข้าวข้างหน้าเราไหมล่ะ
อืม
อีกไม่นานอ่ะเราก็จะได้กินมันแล้วนะ
อืม
กว่าเราจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ยชาวนาต้องเหนื่อยมากแค่ไหนอ่ะ เพื่อให้เราได้มากินข้าวกันได้ประทังชีวิตกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้บุญคุณข้าวรู้ไหม
อืม
แล้วชาวนาต้องมาตากแดดแบบเราอีกอ่ะ
ใช่
โอ้แค่เราอยู่แค่เนี้ยเราก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว
แล้วชาวนาอยู่นานแค่ไหนกว่าข้าวเนี่ยจะได้อย่างนี้ อืม
เห็นข้าวเป็นรวงสวยแบบเนี้ยฉันก็นึก่ถึงข้าวสวยในจานร้อนๆใช่ฉันชอบสีแบบนี้มากๆเลยสีมันดูสวยสดไปหมดเลยอ่ะ
ใช ตอนนี้กำลังสีเหลืองทองเลยด้วย
ฉันชอบที่นี่จัง
นี่แหละคือท้องทุ่งแห่งความสุข
เพียงเวลาแค่ไม่กี่วัน ฉันรู้สึกเหมือนผูกพันกับที่นี่ คนที่เนี่ยใจดีกันทุกคน พวกเขาอ่ะใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ทั้งเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชผักสวนครัว บางคนก็เพาะเพื่อนำออกไปขาย บางคนก็นำมาแบ่งปันให้คนในหมู่บ้าน ส่วนอากาศของที่เนี่ยถือว่าดีมาก เมฆบนท้องฟ้าสวยทุกวัน ดาวก็เต็มท้องฟ้าทุกคืน อากาศหนาวเย็นสบาย คนที่เนี่ยใช้น้ำฝนทั้งอาบและทั้งดื่มกิน การมาครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้เพื่อนใหม่ ได้มิตรภาพ ได้ความสุข ได้รับรู้รสชาติของคำว่าพอเพียง
เพียงพอใจซีนเซ็กซี่ชาวนา take หนึ่ง